เดี๋ยวก่อน ฉันจำแกได้แล้ว แกมีน้องสาวอยู่ด้วยใช่หรือเปล่า ใช่ มิมี่ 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 ฉัน ฉันจำเธอได้ ชอบไปอยู่ด้วยกับพวกตามหมาไม่ใช่เหรอวะ แต่เธอก็เซ็กซี่จริงๆ เธออยู่ไหนแล้วล่ะตอนนี้ เธอตายแล้ว
เอาละครับผมสวัสดีกันด้วยนะ ตอนนี้ทุกคนอยู่ในช่อง Myplay Safely กับผมนุนั่นเอง ซึ่งตอนนี้เราได้กลับมาเปิดประวัติกับเกม Sleeping Dogs กันอีกแล้ว ซึ่งที่ผ่านมาเราก็เปิดคนมั่งสองคนมั่งนะ แต่ตอนนี้ขอบอกเลยว่าการเปิดประวัติครั้งนี้จะเยอะกว่าครั้งก่อนๆเพราะครั้งนี้เราไม่ได้มาเปิดแค่คนสองคนนะ แต่เรามาเปิดเป็นแก๊งเลยต่างหากนะโอ้โห คือแก๊งนี้แน่นอนว่าต้นเกมมาเราก็ได้เจอเขาแล้วกับแก๊ง Street Water ที่มีผู้นำเป็น อ่าชื่ออะไรนะ วิสตันเออแม่ลืมซะละแม่ยังไม่ทันเปิดเลยก็ลืม เพราะฉะนั้นแน่นอนว่าประวัติของพวกเนี้ยในเกมเนี่ยก็เล่าแค่คร่าวๆอยู่แล้ว เดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกพวกนี้กันนะครับผม ซึ่งแน่นอนว่าไม่ใช่แค่วิสตันคนเดียวแน่นอน จะมีทั้งดุ๊กคอนลอยอ่าแจ็คกี้อะไรพวกนี้นะ เยอะแยะไปหมด เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันนะว่าระหว่างแก๊ง Street Water มีใครกันบ้าง เอาละฮะพร้อมกันหรือยังครับผม เรามาเปิดประวัติแก๊งข้างถนนที่มีชื่อว่า Street Water กันเลยดีกว่า หนึ่งในเสาแดงของซันออนยี Let's go
มันเยี่ยมไปเลยเพื่อนเงินเงินเงินทั้งหมดนี่มันเกิดมาเพื่อแกเลยวะ
เฮ้ยแจ็คกี้
เปิดมาด้วยแจ็คกี้มานะครับผม ปัจจุบันอายุ สี่สิบเอ็ด ปี ไม่ใช่ปัจจุบันนะพูดว่าอดีตดีกว่า แล้วก็เขาได้เสียชีวิตไปแล้วนะ ถ้าตามเนื้อเรื่องใครดูจนจบเล่นจนจบก็น่าจะรู้นะว่าเขาเสียชีวิตด้วยเหตุการณ์อะไรและยังไงนะครับผม แจ็คกี้มาเกิดมาในสถานะที่น่าสงสาร แม่ของเขาติดยาเสพติดและพ่อของเขาได้หนีจากครอบครัวเขาไป ในที่สุดแจ็คกี้ได้เข้าร่วมแก๊งของซานออนยี ได้รับงานตามเพื่อนๆ แล้วก็เขาได้ก้าวสู่วงการอาชญากรรมพร้อมเพื่อนๆ เช่นกัน แต่ก็ไม่ได้เป็นสมาชิกอย่างเป็นทางการหรือเต็มตัว แต่เขาก็ยังคลุกคลีอยู่กับหัวหน้าแก๊ง และก็แก๊งของซันออนยีที่มีชื่อว่า Street Water โดยที่ใช้ให้ทำงานบ้าง เป็นเด็กเดินบ้าง เป็นเด็กส่งของบ้าง จนกระทั่งต่อมาเมื่อในเกมปรากฏตัวเอกที่มีชื่อว่าหวยเชน เขาก็ได้รับเลื่อนตำแหน่งแจ็คกี้มาก็ได้เป็นแก๊งของซันออนยีเต็มตัว
แจ็คกี้ แกต้องชอบเรื่องนี้แน่ มีอะไรเหรอเว้ย ก็แกกำลังจะเป็นสมาชิกของซันอายีเต็มตัวนะสิ เฮียเหอะ แน่จริงนะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยล่ะ เยี่ยมเลยเพื่อน <laughs> ฮ่าฉันทำได้เยี่ยม แกไม่ได้ล้อเล่นใช่ไหม แล้วแกทำไง
อืม ฉันไม่ได้ทำอะไรเลย ไม่ได้ทำอะไรจริงๆ ฉันกลับมาหาแกเลย ไม่อยากทำอะไรใหญ่ๆโดยที่แกไม่รู้อ่ะ
อ่างั้นรู้เลยเมื่อสองปีก่อนที่ไอ้หมิงมันขอให้ฉันดูแลร้านให้ตอนนั้นที่มันไม่อยู่ ส่วนเรื่องใหญ่ก็เรื่องขายยา แล้วก็เรื่องจุกจิกอีกนิดหน่อยฉันไม่คิดว่าจะทำ ส่วนแบ่งจากเด็กฉันไปบ้างฉันไม่มีปัญหาเลย แต่อาทิตย์นี้ฉันส่งแจ็คกี้ไปเอาซองมาบ้าง มันกลับไล่ตะเพิด ชัดเลยว่ามันเข้ากับพวกตามมาแล้ว เราก็จะได้ชิบหายกันหมด
แกอยากให้ฉันจัดการให้พวกตาหมามันเห็นเหรอ
ไอ้บัดซบนั่นมันต้องโดนซะบ้าง ตอนนี้ฉันต้องการคนที่จะไปจัดการไอ้หมิง
วิสตัน ชู ในอดีตเขาอายุ สี่สิบสอง ปี ปัจจุบันเสียชีวิตแล้ว วิสตันมีฐานะในองค์กรซานออนยีคือเสาหลัก และเขายังเป็นหัวหน้าของแก๊งของเขาที่มีชื่อว่า Street Water ประวัติของวิสตันเติบโตและอาศัยอยู่ในสถานที่เจริญรุ่งเรืองแล้ว และมีสมาชิกมากมายในซานออนยีรวมทั้งด็อกไอลินอยู่ที่นั่น วิสตันและด็อกไอเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน วิสตันไม่ค่อยมีความรู้และโตขึ้นมาเลยเข้าร่วมกับซานออนยีไทแอดตั้งแต่อายุอย่างน้อย และทำงานเพื่อให้ตัวเองกลายเป็นเสาหลักหรือเสาแดงของแก๊ง และเขาได้ตั้งแก๊งขึ้นมาชื่อว่า Street Water Gang Street Water อยู่ในการควบคุมส่วนเล็กๆของ North Point ในฮ่องกง วิสตันมีงานของเขาคือการวิ่งกรรโชก และการป้องกันไม่ให้เกิดภัยอันตรายในตลาดกลางคืนที่เขาดูแลอยู่ วิสตันและแก๊งของเขามักอาศัยการข่มขู่และการใช้กำลังทำร้าย นั่นซึ่งเป็นงานของพวกเขา ดังนั้นงานของเขาก็จำกัดอยู่เพียงการกรรโชก การทำร้ายร่างกาย การลักขโมย และการใช้ความรุนแรงในบางครั้งถึงเป็นการฆาตกรรม วิสตันมักแก้ไขปัญหาด้วยอารมณ์ขัดการวางแผน และทำให้แก๊งข้างถนนของเขาสตรีทวอเตอร์มักอ่อนแอที่สุดในซานออนยี เมื่อเป็นผลอย่างนี้เขามักถูกมองโดยเสาแดงอื่นๆว่าอ่อนแอที่สุด และด็อกอายพยายามที่จะยึดพื้นที่ทำกินของวิสตัน และทำงานของเขาให้กับบิ๊กสไมลีได้พอใจ วิสตันมีความน่าเชื่อถือที่สุด ที่จะเป็นผู้นำของคอนลอยวูและดุก นอกจากการเป็นเสาแดงแล้ว วิสตันยังเป็นเสาหลักในครอบครัว อาศัยอยู่กับแม่ และทำกิจการของแก๊งหลังร้านของเธอ และหมายมั่นกับแพ็กกี้ลี แฟนสาวที่คบด้วยกันมานาน แต่วิสตันและด็อกอายก็ยังแยกทางกัน และกลับกลายมาเป็นศัตรูในปัจจุบัน ในที่สุดตามที่คอนลอยได้พูดระหว่างภารกิจมินิบัสเก็ต วิสตันและแก๊งของเขาได้รับการคุ้มครองโดยตรงจากลุงโป ถือว่าเป็นพันธมิตรกับท่านประธานอีกด้วย
เปล่าครับ เขาเป็นความคิดของวิสตัน ผมคงพูดไปเองแน่ แต่เขาไม่ได้คิดจะทำอะไรให้ท่านต้องลำบากหรอกนะครับ เป็นงั้นจริงเหรอ ยังไงก็ตามแกทำดีแล้ว ฉันอยากแสดงความขอบคุณ ลุงโปครับไม่จำเป็นหรอกที่อย่ามาเถียงกับฉัน แกรู้จักโรแรนโฮหรือเปล่า เขามีธุรกิจทวงหนี้ เมื่อวานเขามาบอกฉันว่าเขาอยากได้คนช่วย มันทำเงินได้เยอะอยู่นะ บอกเขาว่าฉันส่งแกไปวิสตันคงไม่ได้ว่าอะไรใช่ไหม ขอบคุณครับคุณลุง วินสตัน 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 ใจเย็นๆ ฉันรู้ว่าแกกำลังใจสั่น โอ้มึงคิดว่ามึงจะไปไหนของมึงวะ
ใจเย็นเพื่อน นี่เหวยหวยเชนนะ ฉันจะบอกแกแล้วไงจำได้ไหม
เฮียเราสืบประวัติของเพื่อนแกไม่ได้เลยนะเว้ยแจ็คกี้ ต้องไม่ใช่พวกคนนอก
เขาไม่ใช่คนนอกเขามาจากโฮโพริสตี้ เหมือนเรา เขาเหมือนเรานั่นแหละหวยนี่ตัวเก่าเลยรู้ไหมฉันโตมาพร้อมเขา
คอนลอย วู ปัจจุบันอายุ สามสิบสี่ ปี ไม่ค่อยมีข้อมูลภูมิหลังของคอนลอยมากนัก รู้แค่ว่าเขาได้กลายมาเป็นสมาชิกของ Street Water Gang และในที่สุดเขาก็ทำงานกลายเป็นมือขวาของวิสตันชู ในขณะที่วิสตันได้วางใจคอนลอย และสองเพื่อนสนิทของคอนลอยคือ เช่นดุกและวินเซนต์ แก๊ง Street Water ของเขามีความขัดแย้งกับกลุ่มที่มีชื่อว่า J Gang หรือแก๊งหยก ในเรื่องแย่งพื้นที่ผู้นำของแก๊งหยกคือด็อกอาย เพื่อนสมัยเด็กของวิสตันที่กลายมาเป็นคู่แข่ง และซันออนยีเลดโพ ซึ่งกระตุ้นให้คอนลอยทำงานเป็นมือขวาของวิสตันและทำตามคำสั่งของเขาตลอดมา
แกรู้เรื่องปัญหาในตลาดของเราใช่ไหม ทำไมไม่พาหวยไปด้วยล่ะ แจ็คกี้คอยเดี๋ยว ฉันอยากได้ยินเรื่องเพื่อนเก่าของแกเพิ่ม ก็ได้ แกอยากเป็นไอ้หน้าหนังเหนียวใช่ไหม ดูซิว่าแกจะเอาตัวรอดได้หรือไม่ ดู ดูซิว่ามันมีอะไรดี เยี่ยม นั่นแหละอยากได้
ดุก ปัจจุบันอายุ สามสิบเก้า ปี ดุกเป็นตัวละครใน Sleeping Dogs เขาเป็นสมาชิกหนึ่งใน Street Water Gang ดุกและเพื่อนของเขาวินเซนต์ได้เป็นคู่ข้างกายหรือผู้ทำงานอยู่ข้างกายของวิสตันตลอด พร้อมกับคอนลอย และทำงานพร้อมกันตลอด วินเซนต์ อายุ สามสิบเอ็ด ปี ปัจจุบันเสียชีวิตแล้ว ประวัติของวินเซนต์ถูกฆ่าโดยหมอฆาตกรโรคจิต ที่เก็บอวัยวะคนไปทำผลกำไรให้กับพวกพ้องตัวเอง ซึ่งเป็นพวก สิบแปด เค เวยเชนได้ลงพื้นที่และตกใจเมื่อเห็นวินเซนต์พร้อมกับสมาชิกของซานออนยีอีกสองคน ที่เสียชีวิตใต้สะพานอเบอร์ลิน อย่างไรก็ตามเหวยได้ตามหาหมอฆาตกรโรคจิต และหยุดเขาได้ แต่ในขณะเดียวกัน วินเซนต์ได้ปรากฏตัวใน Nightmare North Point ซึ่งเป็น ดี แอล ซี เสริมของเกม ในฐานะผีผู้หิวโหย เขามากับเหวยในการเดินทาง ซึ่งอย่างไรก็ตามเขามักจะทำให้เหวยตกใจโดยการโผล่มาไม่ให้ซุ้มให้เสียง วินเซนต์จะบอกให้เหวยทราบถึงเรื่องจริงที่เกิดขึ้นใน North Point และเขาดูเหมือนว่าจะชอบบะหมี่ เขามักขอมันบ่อยๆในช่วงเวลาที่เดินทางกับเหวย และเป็นฐานะของผีผู้หิวโหย ซึ่งเหวยได้นำบะหมี่ไปที่หลุมศพเขาหลังจากจบเรื่อง Nightmare North Point ซึ่งแสดงความเป็นมิตรภาพซึ่งกันต่อกัน
เข้ามาหาฉันคืนนี้เราจะได้ตกลงกัน
อะไรนะล้อเล่นหรือเปล่า
มิงฉันมีอะไรจะบอกชิบหายแล้ว
หมิง อายุ สี่สิบเจ็ด ปี ปัจจุบันเสียชีวิต ประวัติของหมิงเป็นตัวแทนจำหน่ายเคตามีนระดับต่ำ เขาเข้าหาวิสตันชูและขอให้แก๊งของวิสตันปกป้องเขา ในขณะที่เขาทำธุรกิจ วิสตันยอมรับข้อเสนอและให้เหตุผลว่าเป็นงานที่ง่าย และหมิงต้องจ่ายเงินให้แก๊งของวิสตันจากการขายเคตามีน มีเหตุการณ์หนึ่งเมื่อวิสตันได้ส่งแจ็คกี้มาไปหาหมิงเพื่อเก็บเงินค่าคุ้มครอง หมิงได้บอกแจ็คกี้ว่าเขาขอลาออกและไล่แจ็คกี้ไปไกลๆเพราะเขาได้ทำงานให้กับด็อกไอรีนแล้ว หัวหน้าของแก๊งหยก ซึ่งทำให้วิสตันโกรธและวิสตันขอให้เหวย ซึ่งเข้าร่วมกับสตรีทวอเตอร์แก๊งใหม่ๆไปจัดการกับหมิง
ไอ้พวกตาหมามันจะฆ่าแกช่างหัวตาหมามันดิ เขตนี้เป็นของวิสตันมึงมีปัญหากับเรามึงซวยแน่
โอเคโอเคขอร้องละอย่าให้พวกตาหมามันฆ่ากูนะ
นี่ตำรวจอย่าขยับเชี่ยเอ้ย
เอาละครับผม ซึ่งคนนี้ขอเป็นกรณีพิเศษหน่อย ซึ่งเขาก็อยู่เฟสแรกของเกมแหละ แล้วก็เขาก็มีความสำคัญ หรือว่ามีแบบบทบาทนะ ไม่ไม่ไม่ใช่อยู่ในเนื้อเรื่องหรอก แค่แบบบทบาทสำคัญในซานออนยีเหมือนกัน แต่ผมไม่รู้ว่าจะยัดเขาไปอยู่กับใครดี เพราะฉะนั้น คือมันไม่เหมาะนะเพราะฉะนั้นพอผมขอยัดเขามาอยู่กับ Street Water Gang แล้วกันนะ คนนี้ก็คือป๊อปสตาร์นะ อายุ สี่สิบเอ็ด ปีนะ ประวัติของป๊อปสตาร์เป็นผู้จัดหายาหลักของซานออนยี เขาทำงานมาแล้วหลายปีนะครับผมและได้สร้างชื่อเสียงให้ตัวเองเป็นอย่างมาก เขาได้รับยามาจากฟางเฉิน และผู้ลักลอบขนสินค้าคนอื่นๆที่ยังไม่รู้จัก นอกจากนี้เขาทำงานให้กับหมิง คนของวิสตัน ซึ่งเคยไม่ใช่แล้วก็กลับมาใช่อยู่ดีนะครับผม <laughs> และเวเชนได้จับกลุ่มป๊อปสตาร์และได้นำเข้าคุมขัง ผู้นำของ Street Water Gang รวมทั้งวิสตันได้สงสัยว่าเหวยเป็นเจ้าหน้าที่นอกเครื่องแบบที่ปลอมตัวมา แต่เหวยพยายามเกลี้ยกล่อมให้วิสตันโดยบอกว่าหมิงเป็นหนอนบันไส้ ดังนั้นวิสตันจึงฆ่าหมิง และนี่คือเหตุผลที่หมิงเสียชีวิตนั่นเองนะครับผม โอเค <laughs> จบแปลกๆแล้วป่ะ
เอ้ยเรารอแกอยู่พอดีเลย พวกแกได้กลิ่นอะไรกันไหม ฉันได้กลิ่นหนอนบันไส้ รู้ไหมจะเกิดอะไรขึ้นกับพวกหนอนบันไส้โว้ย
You know what happens to rats, Wei?
เออ รู้ ฉันได้ยินมา ลอยบอกฉันตอนที่เราช่วยกันในเรื่องมินิบัส หุบปากเว้ย มึงคิดว่ามึงเป็นใครวะ ฮะ มาจากไหนไม่มีใครรู้ แล้วคนของเราก็ถูกจับ
มันเป็นคนจับป๊อปสตาร์วิสตัน ฉันรู้ ฉันเป็นมัน แกจะเอาจริงกันหรือยัง ไอ้เนี่ยมันตัวการเลยนะ
จริงๆเหรอวะหมิง
มึงนั่นแหละนอน กูส่งไปหาป๊อปสตาร์แล้วตอนนี้มันก็ติดคุก
งั้นเหรอ แล้วใครได้ประโยชน์มากที่สุดล่ะ มึงจะได้เป็นธุรกิจขายยาทั้งหมดของป๊อปสตาร์แล้ว ไม่ต้องมาแบ่งส่วนเศษเงินอีก ขายยาได้ทั้งเมือง มึงกับตาหมา ป๊อปสตาร์แล้วมึงยังได้ยาอยู่ใช่ไหม แล้วใครมาหายามาให้มึงล่ะ
นี่นี่พวกแกจะเชื่อไอ้เวรนี่จริงเหรอ มันมันนั่นเลยนอนโคตรนอนเลย
มึงมันไอ้โสโครก มึงยังทำงานให้ไอ้สารเลวนั่นอยู่ใช่ไหม
เดี๋ยววิสตันฉันสาบาน
มึงนี่เลวโสโครกตลอด
สาบานนะว่าไม่ใช่ฉัน